แป๊บนึงดิป่ะ เช็ดก่อนดิป่ะ ไม่ไม่เก็บเก็บเก็บแล้ว อย่าลืมไปอัดกรอบไว้นะฮะ ขอกรอบสีทองด้วยนะ เอาไว้บนหัวนอนนะฮะ อืม
ไหว้สามวันเวลา
ไหว้สามเวลา ครับ
วันนี้วันเกิดใคร วันนี้วันเกิด
อะไรนะ
วันนี้วันเกิดใคร
วันนี้มันเกิดใคร เออนั่นสิ ฮ่า วันนี้นะครับก็ วันนี้มีงานนะครับตรงกับวันเกิดคุณภาคินพอดีเลยนะครับคุณโตโน่นะครับ ก็ อวยพรวันเกิดไปแล้วนะฮะ อวยพรเกิดไปเรียบร้อยแล้ว อะไรนะฮะ อวยพรว่าอะไรเหรอ มันก็เป็นเรื่องของคนสองคน เออ นะฮะ ก็อวยพรไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยว่าเออ บังเอิญมีงานพอดีนะฮะก็เลยว่าเออของขวัญก็ไม่เคยห้องไม่เคยให้เขาหรอกนะฮะอยากได้อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเอานะฮะ วันนี้ก็เลยว่าเออมาออกงานพอดีก็ เดี๋ยว ร้องเพลงให้คุณท่านละกันเออ เดี๋ยวร้องเพลงให้คุณท่านละกันนะครับคุณท่านโตโน่นะฮะเออฝากไปบอกเขาด้วยนะอัดคลิปให้หน่อยนะครับ ส่งให้นางหน่อยนะฮะ เอาให้เต็มไทม์ไลน์เลยนะบอกว่านี่ร้องเพลงให้นะรู้ยัง เนื่องในโอกาสวันเกิดนะรู้ยัง โอเคนะ อ่ะก็ ขอมอบเพลงนี้กับคุณภาคินแล้วกันนะฮะรักเธออยู่ดีครับ ถ้าเขานะครับต้องเอามือไขว้หลังแล้วก็โยกนะฮะ รัก ไม่รู้อยู่หนึ่งคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้อง รู้ ภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็ต้องรักเธอไป ในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงได้ห่วงใย อยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี เอาเพลงคุณพาคินมาร้องนะฮะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือเนี่ยฮะ คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ที่ได้เอาเพลงนี้มาร้องนะฮะ มูลค่ามาไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับเอาไปเลยนะฮะ ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว จบนี้แหละ เออเวลาเขาจะจบก็จบง่ายๆนี่แหละเออนะฮะ นี่ไงทุกคน ของขวัญวันเกิดนะฮะ ดีไหม อืมถ้าลิศไม่เอามาร้องเนี่ยไม่มีใครร้องแล้วนะ ฮะ อะไรนะฮะ
พี่หนุ่ม
เพลงเพราะ
เพราะมาก
อ๋อเออ เพราะเอ้าก็เพราะไงฮะเพราะนะฮะเพราะนะฮะเพราะจ๋า
โอ้
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ อย่าลืมไปแบ่งพี่น้องพี่กินคนเดียวก็หมดแล้ว ขอบคุณฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากให้พี่โน่ไม่ให้พี่โน่เองอะฮะ <laughs> อ๋อของคุณดีดนะครับคนหน้าตาดีไม่มีแฟนนะฮะ ฮะ อ๋อเจองี้ฟินเลยนะฮะ ครับ อะไรฮะอ๋อ จ๋า อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณครับ จ๋า ค่อยๆเดินนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากจริงครับขอบคุณครับ